บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะ ส่วนของเรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาเจอกันใน อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะจัดเป็นโปรไม้ชุดไซส์กระถาง สี่ นิ้วค่ะ หนึ่ง ชุดก็จะจัดหน้าไม้ให้ทั้งหมด หก ต้นนะคะให้ในราคาที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรี ราคานี้สั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางค่ะ หน้าไม้แต่ละชุดสวยๆทั้งนั้นเลยอย่าพลาดนะรายละเอียดเดี๋ยวแอมแจ้งไว้ในคลิปนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคมนะคะเราจะจัดส่งในรอบวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันจันทร์ที่ เจ็ด ตุลาคมนั่นเองค่ะลักษณะการจัดส่งของเราก็จะแพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้เหมือนเดิมค่ะนะคะ สำหรับช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะสำหรับใครนะคะที่แอดไลน์ได้จะดีมากๆค่ะเพราะว่านะคะถ้าลูกค้าโทรมาอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่แอมขึ้นไลฟ์นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่แอมขึ้นไลฟ์แอมไม่สามารถรับโทรศัพท์นะคะลุงป้านะอาท่านใดได้เลยต้องขออภัยนะ นะคะถ้าใครโทรมาแล้วแอมไม่ได้รับสายให้เลี่ยงเป็นการแอดไลน์แทนนะคะแล้วก็ทิ้งรายละเอียดชี้แจงไว้ได้เลยค่ะว่าลูกค้าต้องการโอนหรือปลายทางถ้าใครต้องการเก็บเงินปลายทางก็ แจ้งรายละเอียดในการสั่งซื้อพร้อมกับแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรไว้ให้แอมได้เลยนะนะคะแล้วก็อย่าลืมสำรองไว้ให้แอมสักหนึ่งชุดนะคะเพราะว่าหน้าไม้บางรายการอาจจะไม่มีสำรองให้นะคะเอาละค่ะชี้แจงรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมไม้สวยๆนะคะทั้งสิบสองชุดใน อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นี้กันเลยค่ะ เริ่มกันที่รายการแรกนะคะสำหรับชุดที่หนึ่งนะคะต้นแรกเลยนะคะมีชื่อว่าสีเริงงามค่ะพื้นสีเขียวป้ายเหลืองไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะส่วนต้นที่สองค่ะต้นนี้มีชื่อว่าสุดรักนะคะเป็นไม้เลี้ยงง่ายค่ะเป็นไม้พื้นสีเขียวนะคะป้ายขาวป้ายเหลืองสุดรักหนึ่งกระถางแล้วค่ะแล้วก็ต้นที่สามนะคะต้นนี้นะคะเทพเทวฤทธิ์นะคะให้ไปอีกหนึ่งต้นไซส์กระถางสี่นิ้วค่ะแล้วก็ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสาวเมืองสิงห์ค่ะแล้วก็ต้นนี้เป็นไม้กัดชมพูเหมือนกันมีชื่อว่าซากุระค่ะเป็นไม้กัดชมพูสวยสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแล้วต้นสุดท้ายของชุดนี้ค่ะ นะคะต้นนี้พญานาคราชเป็นบอนกาบความสูงอยู่ประมาณสิบเจ็ดเซนนะคะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆในชุดที่หนึ่งไว้ด้วยค่ะมาต่อกันนะคะสำหรับหน้าไม้ในชุดที่สองค่ะต้นแรกนะคะอับสรสวรรค์หนึ่งต้นค่ะป้ายสวยๆเลยนะคะต้นที่สองรักเอยค่ะต้นนี้ก็ป้ายขาวป้ายเหลืองมาแล้วนะคะต้นที่สามค่ะรัศมีเงินนะคะพื้นสีขาวป้ายเขียวตัวนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแล้วก็ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าเพชรพวงทองเป็นไม้ทรงคอมแพคกัดสีชมพูสวยๆเลยนะคะแล้วก็ต้นที่สี่เอ้ยต้นที่ห้าค่ะต้นนี้นะเป็นลูกไม้กาบทรงใบพัดค่ะต้นนี้นะจะออกลักษณะแดงแล้วก็มีความเปรอะเขียวช่วงหูใบนะคะต้นนี้สวยค่ะ แล้วก็ต้นสุดท้ายค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าราศีพฤษภเป็นบอนกาบค่ะตัวนี้ต้องเลี้ยงแดดให้สม่ำเสมอนะจะกัดพื้นสีชมพูแล้วก็กระดูกเขาจะมีความแบบอมชมพูสวยเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะหน้าไม้สวยๆสุดคุ้มตั้งหกต้นในชุดที่สองค่ะมาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สามนะคะชุดที่สามต้นแรกนะคะต้นนี้นะคะเศรษฐีพันล้านหน้าแดงให้ไปหนึ่งกระถางค่ะนะคะแล้วก็ต้นที่สองนะต้นนี้มีชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทองค่ะลายใบสวยมากแล้วก็มีหน่อเล็กๆแตกมาแล้วนะคะเบญจรงค์น้ำทองค่ะนะคะเป็นไม้ใบยาวด่างสวยค่ะแล้วก็ต้นที่สามค่ะไม้ป้ายนะคะเทพเทวเอยเทเวศนฤมิตค่ะตัวนี้นะเทเวศนฤมิตนะคะเป็นไม้ป้ายใบยาวสวยเช่นกันค่ะส่วนต้นที่สี่นะคะต้นนี้นะเริ่มกัดเม็ดสีชมพูอมม่วงมาแล้วค่ะชินน้ำบัญชรหนึ่งกระถางค่ะแล้วก็ต้นนะคะที่ห้านะคะต้นนี้ค่ะเป็นไม้ใบยาวกัดสีจะออกแดงส้มสุมาอี้ค่ะเป็นไม้เก่านะสุมาอี้หนึ่งกระถางค่ะแล้วก็ต้นนี้ค่ะนะคะมีชื่อว่านะคะเมืองเพชรค่ะเป็นไม้ลักษณะใบกลมกึ่งใบไทยค่ะพื้นสีเขาจะออกแบบว่า พื้นสีไข่แล้วก็จะออกแบบว่ามีความแบบเปรอะเขียวตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะลูกค้าเป็นไม้ใบหนาค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะฝากหน้าไม้สวยๆสุดคุ้มนะคะทั้งหกต้นในชุดที่สามไว้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่รายการชุดที่สี่ค่ะชุดนี้ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะคะต้นแรกเลยต้นนี้มีชื่อว่าเพชรราชาค่ะเป็นไม้ด่างขาวด่างเหลืองนะคะตัวนี้จะมีเม็ดอมชมพูขึ้นมาด้วยความสูงประมาณสิบสี่เซนเพชรราชาค่ะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเก้าทับลูกค้าป้ายแดงจัดมากลูกค้าจ๋าสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเก้าทับหนึ่งกระถางค่ะส่วนต้นที่สามค่ะต้นนี้นะแอมแนะนำค่ะมีชื่อว่าหนวดมังกรเป็นไม้ใบหอกนะคะลูกค้ายิ่งโตยิ่งป้ายสวยลูกค้าจ๋าแนะนำเลยความสูงประมาณสิบเจ็ดเซนแข็งแรงแล้วค่ะแล้วก็ต้นที่สี่นะคะต้นนี้นะเป็นไม้ยุคกลางมีชื่อว่า ทองสำริดลูกค้าทองสำริดค่ะโตขึ้นไปจะออกแดงส้มนะคะน่าเลี้ยงค่ะตัวนี้นะแล้วก็ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าหมอชาญยุทธค่ะเป็นไม้พื้นชมพูป้ายเขียวนะหมอชาญยุทธยิ่งโตยิ่งสวยค่ะนะคะตัวนี้น่าเก็บแล้วก็ต้นสุดท้ายค่ะต้นนี้มีชื่อว่าไก่เศรษฐีนะคะลูกค้านะต้นสูงแล้วความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เซนได้ค่ะชุดนี้แข็งแรงทุกต้นจ้ะนะคะมือใหม่ก็สามารถเลี้ยงได้นะคะฝากหน้าไม้สวยๆทั้งหกต้นในชุดที่สี่ไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่รายการชุดที่ห้านะคะต้นแรกค่ะพรหมพิมานค่ะป้ายสวยมากลูกค้าจ๋าพรหมพิมานหนึ่งกระถางค่ะต้นที่สองนะคะสาวนครชัยศรีค่ะตัวนี้ขึ้นแบบว่าด่างขาวด่างเหลืองสวยมากลูกค้าความสูงประมาณสิบสามเซนแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสุดรักค่ะจะมีด่างขาวด่างเหลืองเข้ามานะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นโทนสีแดงนะคะ ต้นนี้เจ้าหญิงค่ะให้ไปหนึ่งกระถางต้นนี้ค่ะนะคะจะออกมีความอมชมพูนะมีชื่อว่าพรทิพย์นะคะแล้วต้นสุดท้ายค่ะก็จะเป็นมณีเมืองนนท์แต่จะเป็นหน้าแผลงนะจะเป็นใบไทยโทนสีแดงเม็ดชมพูสวยค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะฝากหน้าไม้สวยๆทั้งหกต้นในชุดที่ห้าไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่รายการชุดที่หกนะคะชุดที่หกต้นแรกค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามหาเศรษฐีป้ายสวยมากค่ะลูกค้าจ๋ารากเดินดีนะคะมหาเศรษฐีหนึ่งต้นส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นศิลานักปราชญ์ค่ะศิลานักปราชญ์ต้นนี้ด่างสวยนะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ลูกค้านะคะด่างสวยค่ะนะคะแล้วก็ต้นที่สามนะคะต้นนี้ค่ะรัตนสินนะคะให้แบบป้ายแดงสวยๆแจ่มๆไปเลยค่ะนะคะแล้วก็ต้นที่สี่ค่ะราศีพฤษภเป็นบอนกาบนะคะมีต้นลูกเล็กๆไปด้วยนะเอาไปทำงานกอกอ่ะกาบราศีพฤษภกันได้เลยค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหนุมานหักด่านค่ะจะมีความออกอ่ะกัดขาวอมชมพูนะคะทุกค้าจ๋าถ้าหัวแก่จัดๆจะกัดขาวทั้งใบนะ นะคะหนุมานหักด่านหนึ่งต้นค่ะแล้วก็ต้นสุดท้ายค่ะสิริพรแดงทั้งใบค่ะนะคะฝากหน้าไม้สวยๆสุดคุ้มทั้งหกต้นในชุดที่หกไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่เจ็ดนะคะต้นแรกค่ะนะคะรักเอ้ยค่ะพื้นสีแดง ด่างเหลืองเข้ามาแล้วนะคะลูกค้าจ๋าต้นสูงแข็งแรงไซส์กระถางสี่นิ้วค่ะต้นที่สองนะคะเพชรสุวรรณโชติค่ะให้ไปอีกหนึ่งกระถางนะคะและต้นที่สามค่ะต้นนี้มีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันค่ะเป็นไม้ใบหนาป้ายชมพูสวยๆเลยสูงแล้วนะคะลูกค้านะส่วนต้นนะคะที่สี่ค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเดือนกุมภาพันธ์อยู่ในตับเดือนค่ะจะเป็นพื้นสีเขียวเม็ดขาวกระดูกเขาจะขึ้นขาวอมชมพูนะคะเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ต้นนี้จะกัดแดงสวยมากสีสดค่ะมีชื่อว่าปราสาททองนะคะแล้วก็ต้นสุดท้ายค่ะลองเอาลูกไม้ไปเล่นกันบ้างเนาะลูกไม้กาบกัดสีแดงค่ะตัวนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเป็นลูกไม้ผ่าไม่ใช่ไม้เมล็ดนะคะ ฝากนะคะหน้าไม้สวยๆทั้งหกต้นในชุดที่เจ็ดไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่แปดนะคะชุดที่แปดค่ะขอเริ่มจากต้นนี้แล้วกันนะเพชรสุวรรณโชติค่ะนะคะด่างสวยๆหนึ่งต้นสูงประมาณสิบเจ็ดเซนค่ะเพชรสุวรรณโชติอันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะลูกค้านะยิ่งโตยิ่งเปิดหน้าด่างสวยนะคะนี่นะเดี๋ยวรอนิดนึงค่ะเดี๋ยวเม็ดแดงก็แตกขึ้นมาและป้ายสวยมากลูกค้าเพชรเจ็ดสีเพชรสุวรรณโชติอันนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมค่ะจัดให้อีกหนึ่งต้นนะคะเพชรเพชรเพชรทั้งนั้นเลยค่ะลูกค้า ชุดนี้เน้นเป็นไม้แบบว่าชื่อเขาเรียกว่าไงชื่อมงคลนะคะต้นนี้ค่ะลูกค้าจ๋ามีชื่อว่านำโชคเป็นไม้ใบกลมกัดแดงเม็ดละเอียดสวยค่ะนำโชคแล้วก็ต้นนี้ค่ะคุ้มทรัพย์ด่างสวยๆเปรอะสวยๆหนึ่งต้นนะคะแล้วต้นสุดท้ายศิลาหุ้มทองค่ะนะคะพื้นสีเขาจะออกอ่าน้ำตาลดำตัวนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะหน้าไม้ชุดนี้ชื่อดีชื่อเพราะชื่อมงคลค่ะหน้าไม้ทั้งหกต้นอยู่ในชุดที่แปดค่ะมาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่เก้านะคะต้นแรกค่ะเทพสายรุ้งลูกค้าเป็นบอนกาบที่ด่างสวยนะคะตัวนี้จะออกด่างชมพู นะคะด่างสวยมากสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ตัวนี้จะมีความด่างดึกตอนโตด้วยนะคะ แล้วก็ต้นที่สองค่ะตัวนี้นะคะมีชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทองค่ะเป็นไม้ใบยาวนะคะเม็ดแดงเดี๋ยวจะแตกเต็มใบแล้วก็จะเป็นงาน ป้ายขาวป้ายเหลืองสวยเหมือนกันค่ะนะคะมือใหม่เล่นได้ค่ะลูกค้าแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหนวดมังกรเป็นไม้ใบหอกค่ะป้ายขาวป้ายเหลืองเหมือนกันค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะนะคะเทลาปตีพื้นสีชมพูแล้วก็มีความด่างขาวเทลาปตีหนึ่งต้นแล้วก็ให้ลูกไม้ด่างไปหนึ่งต้นอันนี้จะเป็นพื้นสีเขาจะออกแดงน้ำตาลแล้วก็มีความด่างดำทับเข้ามานะยิ่งโตยิ่งเปิดหน้าด่างสวยค่ะลองเลี้ยงชุดนี้ดูนะคะลูกค้านะต้นนี้ปราสาททองจะกัดแดงทั้งใบสวยมากรากเดินดีค่ะนะคะฝากหน้าไม้สุดคุ้มในชุดที่เก้าไว้ด้วยนะจ๊ะมาต่อกันที่รายการชุดที่สิบนะคะชุดที่สิบต้นแรกค่ะศิลานักปราชญ์ลูกค้าด่างสวยๆเลยนะคะลายใบสวยค่ะรากเดินดีแล้วนะคะศิลานักปราชญ์หนึ่งกระถางต้นที่สองค่ะลูกค้าเศรษฐีพันล้านหน้าแดงค่ะ ด่างสวยมากลูกค้าจ๋าแล้วก็ต้นที่สามนะคะต้นนี้นะคะเทวกรรมรังรักค่ะพื้นสีเขียวอ่าป้ายขาวป้ายเหลืองนะตัวนี้คือเดี๋ยวจะต้องรอให้เขาแบบว่าเม็ดแดงแตกเต็มใบนะจะเป็นงานที่สวยมากแล้วก็ตัวนี้แตกกอเก่งด้วยนะคะ ต้นที่ สี่ค่ะพันดาวหนึ่งกระถางเริ่มมีเม็ดแดงขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นลูกไม้ลูกค้ายิ่งโตยิ่งสวยเป็นลูกไม้ด่าเอ่อเป็นลูกไม้นะคะจะกัดสีบานเย็นอะ ฟอร์มสวยมากลูกค้าจะให้ไปหนึ่งต้นลองไปเลี้ยงดูกันนะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าม่วง มงคลค่ะเป็นไม้เก่านะคะจะออกชมพูอมม่วงค่ะม่วงมงคลนะคะให้ไปอีกหนึ่งกระถางค่ะ ฝากนะคะหน้าไม้น่ารักน่ารักนะคะลายใบน่ารักน่ารักชุดที่สิบไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่รายการชุดที่สิบเอ็ดค่ะชุดที่สิบเอ็ดก็สวยทุกต้นเลยลูกค้า เริ่มกันที่ต้นนี้ก่อนแล้วกันค่ะเป็นงานกอนะคะศิลานักปราชญ์แล้วก็สาวนครชัยศรีศิลานักปราชญ์นะคะด่างชมพูนะสาวนครชัยศรีจะมีความแบบว่าด่างเหลืองเข้ามาค่ะหนึ่งกระถางมีสองต้นลูกค้าเอาไปทำงานกอขึ้นกระถางสิบห้านิ้วได้เลยนะคะ นะคะเอาไปทำงานกอสวยๆเลยแล้วก็ที่สองค่ะอันนี้จะเป็นลูกไม้กาบจะได้ทั้งหน้าโทนสีอ่าบานเย็นแล้วก็โทนสีชมพูอ่อนๆไปด้วยนะคะหนึ่งกระถางมีสองต้นลูกไม้กาบนะคะงานกอค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะราศีพฤษภให้ไปอีกหนึ่งกระถางค่ะต้นที่สี่นะคะเทพอักษราค่ะด่างสวยๆกระดูกแดงเข้มๆนะคะหนึ่งกระถางแล้วก็ต้นนี้ค่ะคุ้มทรัพย์นะคะฟอร์มใบดกทรงเตี้ยนะคะหนึ่งกระถางค่ะแล้วก็ต้นนี้นำเสนอเลยลูกค้าจ๋า เป็นลูกไม้รหัส เค สาม ค่ะเดี๋ยวแอมจะขึ้นตัวอย่างตอนโตให้นะคะลูกค้านะตัวนี้สวยมากยิ่งโตยิ่งสวยกระดูกสวยค่ะนะคะลูกไม้รหัส เค สาม ฝากไปด้วยนะคะหน้าไม้สวยๆสุดคุ้มในชุดที่สิบเอ็ดค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่สิบสองนะคะสิบสองก็สวยทุกต้นค่ะต้นแรกเลยนะคะต้นนี้นะคะนารีบุรพาค่ะป้ายชมพูแบบสีสันแบบจัดจ้านมากลูกค้านารีบุรพาหนึ่งกระถางค่ะ ต้นที่สองนะคะ อับสรสวรรค์ป้ายแดงจัดจ้านอีกหนึ่งกระถางค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ เทพอักษรานะคะ ป้ายขาวกระดูกแดงนะคะ ต้นสูงแล้วนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ ต้นที่สี่ค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเทพดาราลูกค้าเป็นบอนกาบใบหนาค่ะ แล้วก็ฟอร์มใหญ่ด้วยลูกค้าจ๋าเทพดาราค่ะ แล้วก็ต้นที่ห้านะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพรสวงค่ะ ตัวนี้จะออกชมพูจะออกหน้าชมพูนะคะ พรสวงหนึ่งกระถางเป็นบอนกาบเหมือนกันค่ะ ต้นสุดท้ายค่ะ ตัวนี้จะเป็นไม้กัดดำนะ แล้วก็คือตอนเล็กๆเขาจะเป็นน้ำตาลก่อนลูกค้า ถ้าเลี้ยงไปนานๆนะเขาจะขึ้นดำและสวยมาก เม็ดสีชมพูเรือนแสงเลยลูกค้าจ๋า ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพญามนค่ะหนึ่งกระถางฝากนะคะหน้าไม้สวยๆสุดคุ้มชุดสุดท้ายใน อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นี้ไว้ด้วยนะคะ คุ้มมากๆชุดที่ สิบสอง จ้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะจัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมด สิบสอง ชุด หนึ่ง ชุดมีทั้งหมด หก ต้นให้ในราคาที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรี สามารถสั่งซื้อได้ทางลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ และช่องทางติดต่อค่ะอยู่ที่มุมล่างด้านซ้ายมือนะคะ ลูกค้านะ สามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า หรือจะแคปรูป คิว อาร์ Code แล้วไปสแกนเพิ่มเพื่อนกันก็ได้นะคะ สำหรับรอบการจัดส่งนะคะ แอมจะจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์ที่ เจ็ด ตุลาคม ขนส่งทางไปรษณีย์ไทยค่ะนะคะ ฝากคลิปดีๆ โปรสุดคุ้มใน อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นี้ไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ แอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะ